กำลังส่งมาหาที่ทีมเราที่ไปบ้าง ขนาดไม่ได้ใส่พักเลย นะเจ้าเชฟเล่มาแล้วเอาร่วน มีน้ำมันมาแล้ว โอเค เอาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่วยกันช่วยกันช่วยกันทำมาหากินมาดึกแล้วตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว
ผม
ครับมาอยู่ครับผม
สวัสดีครับโอ้ยยากแน่เด้อพี่น้องเอ้ยช่วง
จ้า ทักทายสบายดีครับผมช่องเซียน
ผม
Story ครับผม
ลาบเป็ดครับนานี่ดูเขาเกี่ยวเขา อาหารเกิดเด้ช่วงนี้ฉันอยู่บ้าน ฮะอาหารเกิดแห้งเลย
มีหน้าบ้านเกี่ยวเขาเนาะ
อืมโอ้ยเสมือนบ่มีอะเนาะ มีก็คนไปซอยคือเก่า
วันนี้เสนอเมนูพิเศษครับผม นี่ คือเป็น ไปบุญกฐินมาครับผมทางบ้านเป็นฝากเป็ดใหม่ตัวหนึ่ง นี่เป็นหน้าที่ของนี่ละเชฟใหญ่เพิ่น ยกขึ้นไปตัวใหญ่ปานไหน
เออ
นี่หน้าที่ของเชฟโยเพิ่นครับผมเชฟประจำช่องแล้วตอนนี้เป็นมือหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้
อย่าง
เป็นทุกอย่างให้แล้ว ครับมื
เชฟก็เป็น เซียนก็เป็น
อสองของเขามาแล้วครับ นี่เป็นคนเอาทานในสมือนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่บาการครับ
เอาไอ้มาฝาก
ได้ยังมาข่าวนะครับ
ไอ้
ไอ้ขาววะครับ
แม่ ตัว แหล่ดื้อเลย
ยังก็
แหล่
เอ้า ที่หายไปนานอาบน้ำเหรอ
แม่ครับ
โอ้
โอ้ขาด้วย
พี่ก็รออะไรนะ
อืมเอาขาด้วย
พี่ก็รอน้องมาน้องก็อาบน้ำแต่งตัวรอซะงั้นติดรอซะงั้น
สวัสดีครับ ฮะ
ติดรอ ลืมอีกแล้ว ติดรอซะงั้น
จำเพชรขนาด
หมมีไฟแช็กเนาะ คนหมมีไฟเนาะ อ้าวต่อ
คนมาเปลี่ยน
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สามาสาได้เพิ่นว่า กามาบ่กินเลยเนาะ
หาเวลาบ่เนี่ย
สาเวลาได้พวกเสือเพิ่นนั่น
ไปปั่นขาก่อน
ไม่น่ารักแล้ว
ทำตัวไม่น่ารักเลย
ปั่นขาแล้วนะ
เสียนอยู่จนซับจนสีเหลียวหมดเลยเนาะ คุณนะ
แม่ลาบไก่ไก่ ลาบแล้วก่อนลาบไก่ก่อนล่ะ
ต้มครับ
หั่นหัวใจมัน
ย่างหัวใจมันแกล้งเลย
มันตีนมาเลยอย่างตีนเนี่ย โอ้เพิ่นฟังซับแล้วหัวหน้าเพิ่น โอ้ย่านว่าเสียเวลาโดนโลด
มันหลายอย่างไงอย่างหมูต่างหากเนาะ เอาน้ำใส่หม้อต้มไหมน้ำเดือดๆมันก่อน
เดี๋ยวเขาย่างหมูกัน
สองเต้าตัวมีสองเต้าตัว เฝ้าไปเฝ้าแล้วไปยังโต้นั่นนะ
หาอยู่หาอยู่ฟ้องอยู่
ผ่านรถ
ใส่น้อยเดียวเลยกัน ใส่น้อยเดียว ต้มใส่แต่เกลือต้มน้ำใส่เกลือซื้อก็พอแล้ว
อ๋อ
ไว้บุกูอันนี้บ่ต้องคอยหั่นใส่ทีหลัง มันดำตัว
บ่มีซี่โครงเลย
เป็นยัง
เอาน้ำใส่ ครับผม
แข็งอยู่เลยมีใช่ป่ะ
เอาน้ำมาให้น้ำมาให้อยู่ที่นะ ไป ไม่หน่อยอยู่นะ
เครื่องนึง โอเค ผมเลยครับผม เชฟโอเล่ของเราก็มาแล้ว
มาหอก็เปิดเลย
มาหอก็เปิดเลย
นี่บ่
ไงเป็นแบบ
ครับผม โซเมนูต้มเป็ดก่อน
ใช้หัวรถเนี่ยเอาอย่างตัวเดียว
เจสมถามว่าเอ้าไม่มีโอเหรอ ข่อยว่าโอ้ข่อยอ่านไลน์กลุ่มอยู่
ใคร
เจสมถามว่าไม่มีโอเหรอโอ้ข่อยอ่านไลน์กลุ่มอยู่ข่อยโง่อยู่
<laughs> รู้อยู่แล้วกู รู้ไปทั่ว
ข่อยโง่อยู่ว่าเขาหลับเป็ดมานี่
จะมีโอได้ไงเนาะ
มีโอได้ยังไง
เขาให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
อะไร
เขาบอกว่าถ้าใครพลาดวันนี้ก็คือไม่มีแล้วนะ
เราเปิดเอง เราเปิดเองปิดเอง
เสร็จอยู่เขาไม่ขออนุญาตมาวันหนึ่งนะอนุโลมให้วันหนึ่งนะ ครับผม รอชมครับผม ทีมงานเซียนยูกับ เชฟกับหั่นให้เรียบร้อยเมิดแล้วครับผมคุณนะ
เอา เรียบปะเนี่ย
เบิ่งเชฟจนเหงื่อแตกเมิดพุ่นลูกน้องเห็นยัง ลูกน้องเห็นยังพุ่น
ต่อผู้ทัวร์ก็ท่านใดอยู่
หั่นเป็ดเบิดตัวหนึ่งล่ะ
มันเป็นมันตัวหนึ่งล่ะ
โอ้
ฟังเพลงซ้ำ
เชฟเป็ดได้ยังกินครับ
อันนี้ว่าจะลาบไก่ครับ
ว้าวแล้ว
ได้ปะนี่
โอ้เมื่อยนำเนาะ ตัวใดไม่อยากน้ำอีโบเซียน
เป็ดมันก็เติมที่มังบ่อนะ
โอ้โห เอาเสร็จกัน ปรุง
ปรุงยัง
ลูกพี่ปรุงเอง
โอ้ย
มาครับหมอเข้าเดือนแล้ว นี่ อ๋อถูกแล้ว
อือหือ แมนยูเลย
จบไปก่อนเดี๋ยว
แมนยูเลยบ่เนี่ย
ฮะ
แมนยูเลยบ่
โอ้ยมันอยู่แล้วเนาะ
เดือดนะ
เออ มันอยู่
เออแมนยูเดือด
ครับผม นี่คนทานเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปน้ำเดือดๆนี่ จังว่าบักสัง
อืม
โอเคนะครับ
กว่าจะได้เนาะ
อ๋อเต็มหมอเลย
เต็มแล้ว ปีนมาได้ มอย่าง
ไม่อยากมันยัง เต็มหมอเนี่ย
อืม
หมอเบอร์24เนาะ
นั่นละ
วันนี้ ลงมือเองครับผม อันนี้ดูแลต้มนี่แหละ
อืม
พูดอย่าว่าฉันจะดูแลลาบอีกเลยเว้ย
<laughs> ได้ครบทุกอย่างแล้วเนาะ
เรื่องหมด
โอ้เต็มหม้อ
เต็มหมอเนี่ย ผมจะคำว่าอาญาว่าพี่น้อง อะญะ
อืม
แปลว่า เยอะ
เยอะเกิน
เยอะ มากเลย
อืม
ถ้าอะญะแปลว่าล้นน่ะล้นน่ะพี่น้องแต่ว่านี่คือภาษาอีสาน ไป สัมผัส สัมผัสทั้งหมดนะครับ
สัมภาษณ์เลย
ไปสัมภาษณ์ทุกคนนะครับสัมภาษณ์มาอยู่นะ ยังก็
กับแก้เข้าห้อง
ก็แค่ตุ๊กแก เสียบเล่จัดการนี่
<laughs>
เข้าเมื่อวานเอง
ไม่ยังคือไห้ ไม่เสียมาพอเก่งเนี่ยอยู่หลังห้องกูก็มีโดดเจ้ามา
ยังก็พอเก่งมาจัดการนี่
เนี่ย
อยู่หลังห้องวันอาทิตย์นี่กูโดดเจ้า
เอาแก้เข้าห้องว่ะ
แก้ของห้อง
เออ
ตายแล้ว
เอาไหมไล่มันออกดิ
ไปเสียยุ่งบรรยากาศนะครับ
ไป
ฮะ
เสียยุ่งบรรยากาศนะ
จัดการทำไงไม่ไปไล่มันออกเฉยเนี่ย
ไม่ว่า ไปจะกรอบจัดการหน่อยดิ
จับบ่
ฮะ
ให้จับเหรอ
อ๋อไล่ออกเฉยๆมันจะจับมันได้หรอก
โซดาไม่เลย พูดถึงโซดามา
ไปครับไปครับเดี๋ยวไปจัดการตุ๊กแกก่อนไปเส้นกรอบ
การ
ไปบ่
การไปแน่ ไปถ่ายไอ้เขาแน่
กำลังต้มมาพอหาที่ซีมเราสั่นซีไปบ้าง ขนาดว่าจะได้ใส่ผักเลย
แซ่บเลย
นะ
ขาดแต่ความนัวคือ
โอ้แซ่บ
ขาดไอ้
มันต้องใส่น้ำปลานิดนึงนิดหน่อย
แม่น้ำมันปลากับผัก
เอาย่างเลย นี่ครับผม มาแล้วเชฟเล่มาแล้วเอารวน มีน้ำมันมั้น่ะ
พูดไม่ยังวะ
บ่เทน้ำมันใส่กระปุกไว้
โอเค
พูดอย่างไรมาเนี่ย
เอาเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อยู่พูดแม่ซีบ่
รวนเลยครับเส้นกัน ช่วยกันทำมาหากินมันดึกแล้วตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว
อยู่พูดครับนี่เรียกว่า บอกว่าไม่ซีกับเบ๊มันบอก
ล้วนล้วน เยี่ยมสปอร์ติ้งวะ สปอร์ติ้งโคตรแมนยูเลย
ยัง โอ้ ใส่ต้มไป
ข้าวต้มได้ป่ะ สปอร์ติ้งโคตรแมนยูได้ตรงนั้น
เนี่ย เออ
พัฒนาตัวเองได้มอสมากเลยนะมอส
อันไหนอีกวะอันไหนยังไงอยู่
นี่คือเป็นหลักเลย
เฮ็ดตัวนี้นะ
เห็นไหม
ฮะ
ตอนยังไงเห็นไหม
เออไม่เป็นไรเอาเขา
ไปแท่งยัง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 
ใส่ต้มไป
โอ้ยเน
โอ้ต้องให้มาคัดนะ
เร็วเร็ว
าะ
คุณหั่นยังไงเซียนการ
เขาร่วมมุกตักเขาจะใส่หมอนี่
กับเพิ่นบ่หั่นเนาะมีแต่ตอนใหญ่ๆ
หันจังไหนหันบ่เบิด
เออ
ตอนจะทำเนี่ยครับ
ไม่สองคน
นั่นแหละ
ฮะ
เพิ่นบ่
สามสี่ตอนน่ะ
แล้วเพิ่นก็บ่โทษเพิ่นเด้
มันพอแล้วไว้
เพิ่นก็บ่โทษเพิ่นได้บ่เนี่ย
พี่เองพี่เอง
เออใครผิดนะ
พี่ผิดเอง
ใครผิดนะ
พี่ผิดเอง
ผู้ใด
พี่ไม่ได้
ผู้ใดเว้าก่อนผู้นั้นชนะ
พี่กับการผิดเอง
อ๋อ
คนไม่ทำอะไรมันไม่มีความผิดหรอกนะการ
โอ้ยตายเหอะ ขอคำคมหน่อยดิ
เนี่ยเฮ้ย
ฮะ
ขอคำคมหน่อยความผิดเลย
คำคม
ยัง
คำคมบ่ คำคมแบบใดอ่ะ
แบบไหนก็ได้
เอาแบบซึ้งๆเนาะ
แบบจริง
น้องลาเอ้ย บ่ต้องตัวผัวว่ามีอาย
ที่นี่เก่งเลย
ให้ไปตัวอายว่าบ่มีผัวดีกว่า
อ่ะ
มันดิบเพราะว่ามันดิบใส่โอ้
ผมไป ครับผม เดี๋ยวต้องจะปรุงต้มให้กินครับผม ต้องได้ชิมไหมล่ะงานเนี้ย ล้วนไปเส้นการล้วนไป แต่คนมันหลาย
จับตัวว่าแล้ว
ปล่อยมันอันนี้ก่อนให้น้ำมันมันดอกกัน ปล่อยมันปูดกันเลยมันเดือดกันเลย แล้วพวกทุกคนมัน
ที่ร้านบอสวยธรรมดาเด้อ
มัดใจบุญ บนไปนี่ของมายึดดิ
มันคือสมัยก่อนสมัยนี้มันซื้อๆแซ่บ
ใส่กุ้งมีหมด รอชมครับ
ใส่ไหมบ่ใส่
ใส่บ่มีเด้
มันอยู่ไม่ได้เตะนี่ว่าผลไม้ไม่
อุ่นไหวขนาดเนาะมันนี่เนาะเซฟเนาะ
ว่า
จักอีหยังเป็นอีหยัง อ๋อไฟก็แห้งแต่ว่า เอานี่นะ บักก้าได้นี่ คนญาติไฟบ่แห้งเติมไฟอย่างเดียวเลย
ไว้ตอนนี้มันแห้งตอนนี้เอาคีบอย่างนี้มาใส่นี่
บ่มันแห้งอ่ะเอาแต่ไปขึ้นในหมูเดี๋ยวก่อน
ที่เท่าใส่
วางนี่ วางที่นี่เลย
นี่ใส่กี่เท่าใส่
จาน มาดูเตาไหม้แล้วเนี่ยเร็วๆ โอ้ย
เอาเนี่ยไปไว้พูดละกะใส่กี่เท่าใส่
ไหม้หมดแล้วเนี่ยมัวแต่ไปอะไรนะ
เอาเนื้อยังมาพี่มัน ใส่กี่เท่าใส่ให้
โอ้วุ่นวายเลยครับพี่น้องเลยคุณ โอ้ หาหูเข่าหูออกมาได้เลย คุณนะ โอ้ข้ากันเลยพี่น้องเลย ไปครับนี่จากพวกบุญไหว้ครับวันนี้ มาครับ เฮ้ยต้มซุปนะ หวานเจี๊ยบอ่ะหวานเจี๊ยบเลยครับผมเนี่ยโอ้โหแดงทุกลูกหวานเจี๊ยบ3 ลูก 60ครับ
ติดลิขสิทธิ์มานี่
ต้มครับต้มครับ มา หม้อแรกหม้อแรก ลองซีผมกันเปื่อยยังหมดตะหนูกันครับผม เดี๋ยวใส่ผักก่อน
แห้งหรือยัง
มาครับหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ ต้มหม้อกับซีอุ่นไม่เรื่อยนะครับ
ครับ โอ้ คอยตกใจเบิดเหลืองๆว่ามันกุ้ง
พยายาม มันเป็ดเนาะ
บักอื้อ
อ๋อ
บักอื้อย่าง มาต้มเป็ดก่อนครับ
เป็ดต้มเป็ดครับ
โอ้คือมีไข่เป็ดนำ
โอ้หอนเลยได้เนี่ย
ไข่เป็ดมานำครับ
เพราะว่าเราไม่ก็ชิมมาเนี่ย ใส่มีปนมา
ใส่
พริกป่นก็มังนาวอ่ะ
บอล เด็กก้านเนี่ยอะไรเดี๋ยวพ่อเอาพ่อที่มัน เอาที่มันเด็กก้านเนี่ยเดี๋ยวสีใส่พริกป่นเนาะ มันต้องถึงมือพ่อเลย
จ้ะใส่พริกป่นไม่อยู่มังนาว
หน้าผมมีแล้ว
นี่มังนาวใส่
หน้าผมมีครับ มีอยู่หนาว
เสียได้
หน้ามาท่านมาอยู่
หน้าไม่เยอะป่ะ
เอาแล้วเนาะฮะเอาพี่
อยู่ห้องหมดเลย
เออ
เรื่องไหน
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
เอิญไปซื้อเอาข้างในนะเว้ยซื้อ
เออ ใส่มาเลยเนาะ บ่เปรี้ยวเนาะ
เออใส่ไปเลยเปรี้ยว
โอ้เพราะว่าผมว่าแล้วพอดีว่า
ยัง นู่นแกเดินไปนู่นแล้ว
เอาแตงโมมาให้พี่สายปอก
ว่าอะไรครับเชฟ
โอ้มันก็สุดยอดแล้วเนาะ น้ำปลาด้วยอยู่หอมมีน้ำปลาวะเจ๊กัน
น้ำปลาเขา ซื้อมาแล้ว
น้ำปลาไปน้ำปลา ไปละพอดีไหม
โอ้ใส่น้ำปลาคอยดีกว่า
ฮะ
คอยซื้อมาแล้ว
บ่มีแล้วบ่เดี๋ยวใส่เดือนมือก่อน
มีแล้ว
ดีแต่ว่าบ่เคยแกะเลย
ฮะเป็นยังไงกัน
บ่ได้แกะ
เอาก็ซื้อมาแล้วเนาะ2 ปีไม่เคยกินน้ำปลา
ซื้อมาไว้ทำไมอ่ะ
ครับ เขาไปทำกับข้าวห้องประกอบที่ไรมีแต่คนบ่น
มาครับ นี่ต้มเป็ด ขอบคุณทั้งคุณแล้วป้าป๋าพระบิดา ต้มเป็ดพระบิดา
พี่จ๋า
มาครับไปกินกัน
ฮึบฮึบ
เดี๋ยวเหนือมาหอยขาเหรอ
แนวมากประเด็นนี่มันมากแต่ของมันนี่แหละ
เออ
แต่เมื่อวานมันว่าใครมากได้มอนี่
มักแห้งในบางนี้
ของมีแห้งเนาะ
เออ
มัน
มักเองเนี่ยมื้อนี้
เหรอ
มักเองเดี๋ยวสิชิมคำแรกก็สิวิจารณ์เลย
ยังมากเองไม่มีขวดเราทำเนี่ย
บ่มันมักเอง โอ้ยมันเหนืออ้วนเลยเนาะ
มากของมันเนาะ
ไม่มีอะไรเลยนะครับเนื้อเปล่าๆไม่มีอะไรเลย น้องคุณมัก
อันนี้เต็ม10
อย่ายิ้มดิ อ่อนอยู่นิดนึงอ่อนเครื่องอยู่นิดนึง
อ๋อ
พอดี
เออ
อ่อนเครื่องนิดนึง เดี๋ยวต้องลองน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มของเขาเนี่ยมันแซ่บอยู่แล้ว
บ้าเป็นน้ำจิ้มเอง โอ
แมน้
ลาเป็นไม่ไหนครับเป็นวันเกิดพอดีครับวันเกิดเจตุ๊กครับผม คุณ กับไอ้หนุ่มทางอุดรมันเกิดวันมื้อนี้ ฉลองวันเกิดกันแล้วครับเมื่อคืนก็ฉลองวันที่หนึ่งแล้ว 10 บาท10 บาท60 บาทหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเนี่ยอีกแล้ว นี่ครับผมศิลาเป็ดล่ะแห้งหมดล่ะ ถามหน้าเอาเส้นญาติเดียว โอ้มาเลยหึง โอ้เอาครับ เดี๋ยวโอ้ สองลูกสองลูกก็พอ โอเคครับ มาเดี๋ยวเวลาปรุงแล้วครับ
ดูข่าวไหมนะ
นะ ปรุงแล้ว แบบหน้าครับ
เจ้าวาด เจ้าวาด
โอ้ร่องผมเป็นหลวงพ่อสุริยนต์
ครูอะไร
พระประหลัดเนี่ยรองเจ้าอาวาส
อยากได้รถได้รถ
กับครูสาวอะไร
ครูเหรอเป็นคุณครู
เออใส่ชุดคือคู่เนาะ
ใช้บ่ได้บ่นะไอ้
โอ้ยผมแม่
คู่พละ
บ่เนาะ
พูดหรอก
เนาะ
เป็นผู้ซอยอบต
เออเป็นไอ้คล้ายๆผู้ซอยคู่อย่าง
บ่ต้องเฮ็ดใหม่เนาะ
ซอยผู้ซอย
แสดงว่า
อีก2 ปีจะมีเงิน100 ล้านนะห่วยแสดงว่าบวชนี่มันได้เงินตัวนี่
อาชีพนี้
สมอ
อาชีพนี้ดีเนาะ
ไปบวชว่าหันกันยังได้3-4 หมื่นอยู่เลยส่งบวช
สรุปแล้วเป็นผู้ซอยอบตบ่
นะ
ผู้ซอยอบต
สนใจท่านนี้นะครับสนใจท่านนี้นะครับท่านนี้ปรุงลาบนะครับสนใจนี่นะ ใส่หมดเลยมั้ยเนาะ
ใส่เบิดรถคือเมีย
เอาไปตายแล้ว
คือเมียข่อยเด้ เมียข่อยบอกว่าไปบวชเถอะแล้วก็สินำไปขอเงิน
อืม พริกผงพริกป่น
เอาก็แต่ก็แต่กับพระไง ก็เดี๋ยวจะไปถวายก็พอไปถวายก็เอา
ใส่น้ำปลาเขาเนี่ยเขาเอามาให้น้ำปลาเขาใส่ได้เลยด้วยครับ
แกะแล้วบ่
ห้องเชฟโอเล่มีน้ำปลาแล้วนะครับ
แกะแล้วนะ
แก่แล้วแก่แล้ว
ตอนนั้นมาแดกกันหน่อยเด้อ
เดี๋ยวว่า
น้ำตาลก็มีเด้
นะ
กระปุกกระปุกแดง
โอ้ อันนี้ไงไม่มีวะโอ้ย
มันต้มมาให้ร้านนี้ไงน่ะ
ตาก็ด้วยครับต้มตาก็ด้วยครับ อุ่นไปแล้ว ตาก็เลยครับต้มครับ
เพื่อยัง
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว
เกี่ยวกูอยู่
เริ่มเศร้าเปื่อยพอดี
ผู้ใหญ่ฟันผุเยอะขึ้นต้องแปรงให้ถูกก็พ่อบีบน้อยไปผู้ใหญ่ต้องบีบเต็มแปรง คอเกตช่วยป้องกันฟันผุให้แคลเซียมและฟลูออไรด์คูณสอง
เป็นอะไรแล้ว
ก็เลยว่า มาถ่ายกันมาย่านมาเสื้อย่างไม่อีกก็ถ่าย
อืมขาด อิโนโมโตะ
ตัวอายุเป็นยังมันจะมองไม่ไหว
ใส่บะไรเราใส่สักมีละ
ครับครับเอาอยู่
วะ
สรุปแล้วก็คือเมื่อนั้น ลงมา เมื่อไปเอาเงินในตะกุกมันเกิน
เพื่อยังวะ
บ่ต้องป้องอุ่นไว้เลยครับ
บอยตักใส่ถุง
เงินใหม่
เออ
ถือหม้อไว้
มานี่พาเข้า
ขึ้นเงินใหม่เดือนหก
ปลาเนี่ยนะอ่ะมีถุง งาน
อยู่ลำไยบ่บ้างเลยเนี่ยมันบ้านะวะ
เพื่อเจ๊วันเนี่ย
อยู่ลำไย
เจ๊วัน
เจ๊วัน
เราไปสู่งานนี่หรือว่าเรา
เงินใหม่เป็นจ้างลำไยเลย
เพื่อ
ไอ้กุ้งแล้วอะไรจ้างลำไย
โอ้ยกิโลใหญ่
68 69กูนะ ปี68 69อีก3ปีอยู่นะลำไย
เอาน้ำต้มนะครับทีเดียว
อยู่วะ เที่ยวว่าปีใหม่
เอาหนังมาหนังคนเดียวเอาคนไหน
นี่เด้อันนี้ไหม
กินเบียร์อยู่ กินอย่างกับไป
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
เอาดาบแดงเลยป่ะ ไป
ยาวกินไปในถุงนั่นเด้อใจนะ
ครับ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 
เดี๋ยวเอาเรา
แค่หนาคนๆนั่นด้วย
ใช่แล้ว
บ่ให้ออกเขาบ่ให้ออกไง เขาบ่ให้ออกกล่องดอกค่อยทายเล่ เฮ็ดกับเขาบ่เคยทายหนาวพ่อเสือได้นี่ทายแต่มือทายนี่บ่เคยทายบ่ให้ออกกล้อง มันเพิ่นน่ะนะลอยยังไงลอยยังไงเอ้ย เอาบ่เถียงอีกบ่มีเถียงอีก
ผมปฏิเสธ เป็นไง
นี่รสชาติก้างเลยนะ
อายุอะซิม
รสชาติก้างเลย ตอนนี้เราพอดีมันบ่เสีย
ด้วยเนี่ยได้ไหมเขาหนาล่าออก จบ ฮะ ไม่รู้อยู่ดีๆก็บล็อกไลน์โทรไปก็ไม่รับ
เอามาเพชรแบบบ่ต้องเพชรเนี่ยผมเจอปรุงกลางๆไง
เอากลางๆกับทำไงเปิดพวกไง
พอมันรสชาติกลาง
เลย พริกกับเข้มนะผม โอเคเข้มแล้วกับเงา
ซิมเนี่ย
อีเคียพร้อมเลย
เอาซิมแม่คือบ่ซิม
เออ
พอมันต้มมันจะเสียไป มันเปรี้ยวมันจะเสียไป ถ้าเราปรุงเปรี้ยวมันจะเสียไปมันจะอยู่ไม่ได้นาน
ใส่ให้ด้วย
ไม่ต้องลงหน้า โอ้เหลือครับพอ เต็มเครื่อง บรรยากาศครับ
อันนี้ไม่ได้ใส่ต้มมัน
ไว้ห้วยเอา
ก็นี่ของกินเข้มบอกว่า
เออ
เอาเงินทำมา ลาเป็ดไก่ทุกไป
เบิ่งที่แหละมานี่นี่
พอแล้วกันที่มาฮอดแล้ว
มาแล้ว
อ้าวเร่งตัก
เอาครับเรียบร้อยแล้วครับผมมาเจอกันครับผม เบายื้อสีผ้าแล้ว
เอาเนี่ยมาครับอันนี้มา จาน
โอเคยัง
อร่อยแล้ว
ไปตักเสิร์ฟโอเค
เดี๋ยวจะลอยนะ โอเคครับผมกินนะครับ
กินคนนั่นน่ะ
กินเหล้าขนาดไม่กินเหล้าก็ใส่เสื้อคู่เนาะ การ ขนาดไม่กินเหล้าก็ใส่เสื้อคู่เนาะ ผู้ลงคนเห็นไหม เสื้อตัวอื่นไม่มีใส่แล้วว่าจะมาใส่เสื้อกงเสื้อคู่ทำไมวะ หัววันเกิดก็หูอยู่ เออวันเกิดก็หูอยู่เพื่อน นะครับวันเกิดเขาครับผมนี่ เมนูก็หลากหลายครับวันนี้ มาครับพี่น้องมากินกันเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับผม นี่ ลาบเป็ดครับ เสร็จเรียบร้อย หมูย่างต้มเป็ดครับผมมากินกันครับผม พบกันใหม่พี่หนาครับผมคนเนี่ยเรียบร้อยครับผม
โอ้ดีเยอะดอกเว้ย
ดูนะ